เอาภาพนี้ขึ้นจอเพื่อให้ดูว่าพรมแดนเขาติดกันแล้วมีถนนแบ่งแล้วเขาก็อยู่กัน <laughs> แบบนี้นะครับ คือเนื่องจากว่าเวลาเราทำสงครามกับเขมรที่ผ่านมาเนี่ย แล้วก็ ยังคงจะต้องมีโอกาสทำสงครามต่อไม่ใช่หยุดกันง่ายๆอย่างเพียงเท่านี้อันนี้ก็เป็นแนวคิดหลักจากประสบการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาแล้วพยายามเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังเป็นระยะระยะตอนนี้บังเอิญไม่มีการรบราฆ่าฟันกัน สองสามวันที่ผ่านมาดูสงบดีนะครับเมื่อวานนี้ศูนย์เฉพาะกิจของทางฝ่ายรัฐบาลคือทหารร่วมกับกระทรวงต่างประเทศเนี่ยก็แถลงภาพรวมก็คือว่าไม่มีการปะทะกันแต่ว่าทั้งสองฝ่ายก็เคลื่อนย้ายกำลังเข้ามาประชิดติดกันฝ่ายไทยก็แน่นทางฝั่งของเราฝ่ายเขาก็ประกบเข้ามาคือแทบจะอันนี้พูดแบบสมมุตินะครับแทบจะมองหน้ารถหายใจหายใจรถต้นคอกันละประมาณนั้นนะคือคือก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่า ไม่ถึงขนาดนั้นตามตัวอักษรนะครับที่สปทกแถลงเมื่อวานเนี่ยศูนย์เฉพาะกิจบริหาร ปัญหา ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยชื่อเต็มเขาจะยาวหน่อยนะผมพูดย่อๆว่าศูนย์เฉพาะกิจแล้วกันนะครับทหารกับกระทรวงการต่างประเทศแถลงในนามรัฐบาลอันนี้จะดีฟังที่นี้ที่เดียวก็ได้ไม่ต้องไปเข้าเว็บไซต์หรือว่า Facebook ของกองทัพทั้ง สามสี่ แห่งซึ่งมันบางทีมันเยอะเกินไปนะครับอันที่ที่เดียวก็ได้ที่นั้นก็บอกว่าช่วงนี้ยังไม่ยิงยังไม่มีปัญหากันนะครับจะมีเรื่องอื่นๆเช่นเรื่อง ส่ง เขมรอยากให้ส่ง นักโทษที่เราจับได้ไว้คืนไปนะที่ว่าสิบแปดคนนั่นนะแล้วก็ส่งไปสองคนเพราะป่วยหนักอะไรประมาณนั้นแล้วก็มีเรื่องไม่มารับศพศพเน่าเหม็นเขมรไม่ยอมมารับไทยก็ไม่รู้จะทำยังไงอันนี้เป็นเรื่องที่ อ้อยอิงต่อเนื่องมานะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นเวลาที่สงบเราหันเข้าหาประวัติศาสตร์ได้คุยกันไปสักพักหนึ่งก่อนจะรบถ้ารบกันจริงก็จะคุยกันใหม่ในเรื่องรบเฉพาะหน้าวันต่อวันอีกทีนะครับคือเรื่องนี้เมื่อวันเสาร์เนี่ยครับ ผมกับเพื่อนๆประมาณสักเกือบยี่สิบคนเพื่อนรุ่นเก่าๆอดีตนักข่าวคนทำทีวีในยุคแปซิฟิกของผมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอรุณโรจน์หรือดีมาศวิทยวัฒน์สุนทรวิเนศนะกิติสิงหาปัตย์ ยุพาเพชรฤทธิ์ เพชรีพรหมช่วยอะไรพวกนี้มากันเยอะเลยแล้วก็คุณพิจิ อัชราพันธ์ไพบูลย์สุวรรณก็มานั่งกินข้าวกันที่แห่งหนึ่งในกรุงเทพผมเลยมากรุงเทพได้คุยกับเพื่อนเก่าๆหมู่นี้จะนัดบ่อยสงสัยคิดถึงกันนะครับ ตอนนี้ แทนที่จะคุยเรื่องอดีต พวกเราก็เป็นนักข่าวที่ไม่มีข่าวทำกันเท่าไหร่ยกเว้นจะเหลือแต่เพียงคุณกิติสิงหาปัตย์นะแห่งรายการข่าวสามมิติของช่องสามที่แกยังทำอยู่ก็นั่งคุยไปกินไปติดกับผม แล้วก็บ่นเรื่องเขมรไทยกลายเป็นว่าเราไปคุยกันเรื่องเขมรไทยปัญหาพรมแดนทั้งที่เราจะเฮฮาสนุกสนาน ก็มีบ้างแต่ว่ามาซีเรียสกับปัญหาของชาติ ผมก็บอกในที่ประชุมบอกว่าเรื่องปัญหาพรมแดน ไทยกับกัมพูชาเนี่ยครับ ผมมีบทเรียนสมัยผมเรียนหนังสือที่อินเดียนะเรียนรัฐศาสตร์ผมแล้วก็ติดตามเรื่องเรื่อยมาจนกลับมาเมืองไทยเป็นอาจารย์คณะรัฐศาสตร์หรือทำงานข่าวสารผมนึกถึงปัญหา ที่เขาแก้กันได้อย่าง สงบงดงามระหว่างอินเดียกับบังคลาเทศ นะ แล้วผมก็จำคร่าวๆเนื่องจากเป็นความจำของผู้สูงอายุก็เล่าให้ เพื่อนๆฟัง รวมทั้งคุณกิติสิงหาปัตย์ซึ่งนั่งติดอยู่กับผม เรียกกลี่นะครับกิติชื่อเล่นก็ลี่เมื่อก่อนก็ทำงานด้วยกันกับผม แล้วก็ตรงข้ามผมก็จะเป็นวิทยวัฒน์ แต่ว่ากิติสิงหาปัตย์แห่งข่าวสามมิติช่องสามเนี่ยเขาจะสนใจ ก็ถามผมโน่นนี่นั่นผมก็พูดคร่าวๆเพราะผมจำไม่ได้ละเอียดแต่ผมรู้ว่าอินเดียกับบังคลาเทศเนี่ย นะเขามีปัญหาพรมแดนระหว่างกันยาวนานนะเพราะนั้นผมยังไม่ไม่ได้ไปค้นข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อจะมาคุยวันนี้วันนี้ค้นเสร็จแล้วเดี๋ยวครึ่งชั่วโมงหลังพักโฆษณาจะเล่าให้ฟังโดยละเอียดแล้วท่านฟังจะทึ่งว่าเฮ้ยเขาแก้ปัญหากันได้โดยไม่ยิงกันเลยเหรอ พรมแดนเขานะครับแต่วันนั้นเนี่ย ผมก็ เพียงแต่กินไปคุยไปกับเพื่อนๆและโดยเฉพาะคุณกิติสิงหาปัตย์แห่งข่าวสามมิติช่องสาม ว่า เออผมจำได้ว่า อินเดียกับบังคลาเทศเนี่ยเขามีปัญหาแม่น้ำ คงคาที่ไหลมาออกผ่านบังคลาเทศออกอ่าว เบงกอลข้างล่างดูตามแผนที่ทางขวามือนะ เขาก็ ผันน้ำกันน้ำก็เหมือนเขมรกันน้ำแม่น้ำโขงไม่ให้พวกเรามีน้ำใช้มากเขาไปทำเขื่อนโอ้ยเป็นสิบสิบเขื่อนจีนนี่เอาเปรียบพวกเราเยอะนะใต้แม่น้ำโขงมาลาวโดนพม่าโดนไทยโดนแต่จีนใหญ่นะครับเขาไม่ค่อยเกรงใจเรา อินเดียก็ใหญ่กว่าบังคลาเทศมากดูบนแผนที่นะครับ อินเดียเนี่ยเป็นประเทศมหึมาเป็นแปดเท่าของประเทศไทยนะ ผมเคยเอาพื้นที่หารกันไปหารกันมา พื้นที่ไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในแปดของชมพูทวีปอินเดียนะครับหรือแผนที่ประเทศอินเดียส่วนบังคลาเทศเนี่ย ถ้าดูบนจอนะครับท่านผู้ฟังจะเห็นว่า บังคลาเทศก็เป็นประเทศสีเทาๆอยู่ที่อ่าวเบงกอล แต่ประเทศอินเดียสีเหลืองเนี่ยมหึมาแล้วมันจะมีทางบกแคบๆเป็นช่องแคบ นะนักแผนที่เขามักจะเรียกเปรียบเทียบว่าเป็นเหมือนคอไก่ พื้นที่แคบๆที่ พุ่งไปทางตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดียนะจากเมืองปัตนาไปทางนั้นเป็นช่องเขาระหว่างเนปาลกับบังคลาเทศก็เป็นพื้นที่อินเดียนะครับ อินเดียนี่ก็เป็นเหมือนคอไก่หรือ chicken neck ตรงนี้ระหว่างเนปาลกับ บังคลาเทศไอ้ chicken neck หรือคอไก่เนี่ยมันก็เข้าไปถึงตอนใต้ของภูฏานนะ แล้วก็มันไปโผล่เป็นหัวไก่อยู่ทางขวามือสุด บังคลาเทศอยู่ข้างล่างถูกโอบล้อมโดยแผนที่ประเทศอินเดีย เป็นพรมแดน กว้างไกล สี่พันเก้าสิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตร นะลากจาก โกกาตากากาตาข้างล่างมาเลยนะครับที่อ่าวเบงกอลข้างล่างลากขึ้นบนเหนือไปถึงคอไก่ ผ่า แหวกไประหว่างเนปาลกับบังคลาเทศ อ้อมไปใต้ภูฏานแล้วไปโผล่เป็นหัวไก่สีเหลืองๆแล้วก็โค้งมากิน <laughs> เป็นหัวไก่มาจิกบังคลาเทศจนกระทั่งมาติดเรียกว่าแทบจะปิดพรมแดนฝั่งตะวันออกของบังคลาเทศคือโอบล้อมไม่หมดเลยยกเว้นทะเลที่อยู่อ่าวเบงกอลนั่นเอง ทั้งหมดเนี่ยมัน สี่พันเก้าสิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตรผมเพิ่งค้นหลังจากคุยกับคุณกิติสิงหาปัตย์และเพื่อนๆวันนั้นแล้วเมื่อวันเสาร์นะครับว่าเออมันว่าจำไม่ได้ไปกี่กิโลเมตรผมจำคร่าวๆเอาเล่าเฉพาะที่จำไม่ได้และจำได้ในสมัยที่สอนหนังสือเท่านั้นเองว่าเออมันมีบทเรียนบอกว่าผมก็จำได้ว่า บังคลาเทศเขาเขาทะเลาะกับอินเดียอยู่ทะเลาะกันเรื่องน้ำเรื่องแม่น้ำ คงคาที่ไหลผ่านแล้วมาออกทะเลนะเสร็จแล้วมันก็ ทะเลาะกันเรื่องพรมแดนแต่เขาไม่รบกัน ไม่รบฮะ ตอนที่เขารบกันเนี่ยเป็นเรื่องสงคราม แยกบังคลาเทศออกจากปากีสถาน เมื่อก่อนเป็นปากีสถานทางทิศตะวันตกกับปากีสถานทางทิศตะวันออกไอ้ตะวันออกก็คือบังคลาเทศปัจจุบันเนี่ยเขาเขารบกันเองแต่มันต้องข้ามพรมแดนรบกันไปรบกันมาเพราะฉะนั้นอินเดียก็อยู่ตรงกลางก็ แจมสงครามอยู่ในสงครามปีหนึ่งพันเก้าร้อย เจ็ดสิบตอนนั้นด้วยนะครับ เจ็ดสิบผมอยู่อินเดียเรียนปริญญาตรีโทอยู่พอดีผมอยู่ท่ามกลางสงครามเลยโอ้ได้รับบรรยากาศเสียงหวอเสียงไซเรนดับไฟห้องมืดปิดหน้าต่างให้หมดกลัวระเบิดมาลง <laughs> ที่มหาวิทยาลัยนะครับอยู่ในบรรยากาศที่ตื่นเต้นมากอันนั้นเขารบกันเนื่องจากว่าปัญหาสงครามแยกดินแดนแต่ไม่ใช่ปัญหาพรมแดน แล้วปัญหาพรมแดนเนี้ยผมก็จำได้ครับเออเขามีปัญหาเขาเจรจากันจำไม่ได้มากี่ปีหลายปีในสุดเขาก็บอกว่าก็ ชี้ให้ชัดเลยว่าพรมแดนตรงนี้เป็นของใคร นะแล้วเราเข้าไปโผล่คุมเขายังไงในสุดเขาแลกแผ่นดินกันครับ ถ้าตกลงกันไม่ได้ว่าอันนี้เป็นของใครอ้างว่าอันนี้ของของท่านอินเดียก็บอกเอออันนี้เป็นของเราแต่ว่าคุยไปคุยมาอ่ะยกให้อยู่ไปแล้วกัน <laughs> แล้วอยู่เอาที่อื่นที่เราอยากได้แล้วคิดว่าของเราร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆพูดง่ายๆเขาแลกเปลี่ยนแผ่นดินกัน ที่มันตกลงกันไม่ได้ก็คุยกันไปจนกระทั่งเออควรจะเป็นของใครแล้วก็ยกให้แล้วก็คำนวณว่ามันกี่ตารางกิโลเมตรกี่ไร่กี่เอเคอร์ ในสุดเขาเรียกว่าเขาแลกแผ่นดินกันโดยไม่ต้องทำการรบแต่คุยกันยาว ผมก็เล่าให้เพื่อนฟังว่าเออผมจำได้นะว่ามันเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นสันติโลกก็สะดุดีมากแต่รายละเอียดจำไม่ได้จนกระทั่งวันนี้ เตรียมข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับในยุคที่เรามี เอ ไอ แล้วก็มีความจำเก่าๆมีหนังสืออยู่ที่บ้านปนๆกันเดี๋ยวผมจะพักรายการนี้ตรงกลางทางแล้วจะกลับมาเล่าให้ฟังว่า ปัญหาพรมแดนอินเดียบังคลาเทศจบลง อาจจะนานหน่อยนะครับพี่ สามร้อยสองปีนั้นเราก็เขมรใจเย็นๆครับเราอยู่เหลืออีกร้อยกว่าเอ่อสามร้อยกว่าปี กว่าเราจะ ตกลงเรื่องเขาพระวิหารกันได้หรืออย่างอื่น นั่นแหละอินเดียไม่รบ ไม่ทำสงครามคุยกันยาวหน่อยแก้กฎหมายกัน แล้วมีปัญหาแลก แลกแผ่นดินกันเออนี่เองเอาไปอันนี้ฉันเอามาตกลงนะแล้วก็ปักหลัก ทำคอนกรีตเป็นเสาเป็นหมุดนะปักปันพรมแดนนะแล้วก็ ประชาชนเหรอ ประชาชนที่อยู่ตรงไหน ถ้าเกิดตรงนั้นถูกยกให้เป็นของอีกประเทศหนึ่งเองก็เลือกเอาแล้วกันว่าจะอยู่กับประเทศนั้นแล้วก็ได้ประชาได้เรียกว่าได้ citizenship ได้สถานภาพเป็นคนถือสัญชาติถ้าอินเดียเอาไปชาวบังคลาเทศไปอยู่ในเขตอินเดียตามตกลงกันก็เปลี่ยนสัญชาติซะถ้าไม่เปลี่ยนก็ย้ายที่รัฐบาลบังคลาเทศก็จะรับคนพวกนั้นเข้าไป แล้วก็จัดให้อยู่เป็นพลเมืองของประเทศนั้นนี่คือคร่าวๆที่ผมจำได้นะครับเดี๋ยวผมจะ กลับมาเล่าให้ฟังโดยละเอียด ผมว่ามันมันน่าจะเป็นประโยชน์นะเพราะว่า ถ้าเราเอ่อลองดูตัวอย่างของประเทศเพื่อนบ้าน ที่เขามีปรัชญาเขามีอารยธรรมเขามีวัฒนธรรมเก่าแก่ เขาก็รบกันมาเยอะแล้วล่ะนะครับแต่เขาก็ไม่อยากรบแล้วเที่ยวนี้เพราะว่าดินแดนเนี่ยมันเป็น หัวใจสำคัญนะครับ มันเป็นมรดกบาปของพวกนักล่าอาณานิคม ทำแผนที่ผิดเหมือนฝรั่งเศสทำแผนที่ผิดทำให้เขมรได้ใจนึกว่าเป็นดินแดนของเขาเนี่ยแหละครับอันนี้ฝรั่งเศสทำผิดที่โน่นอังกฤษก็ทำผิดเหมือนกัน เหมือนกันนะนอกจากนั้นจะมีการจินตนาการเรื่องพรมแดนว่าพรมแดนมันคือเส้นแบ่งหรือเสาหลักหลักเขตหรือว่ามันเป็นพรมแดนที่อยู่ในหัวใจนะ มันไม่ใช่ดินนาไร่หรือแหล่งแหล่งน้ำร่องน้ำลำธารมันเป็นจินตนาการทางพรมแดนที่เป็นพรมแดนทางหัวใจคิดเอาเองรักแผ่นดินนี้มันก็เป็นของเราก็เลยทะเลาะกันนะครับ คือปัญหาพรมแดน ระหว่าง อินเดียกับบังคลาเทศผมว่าเป็นบทเรียนนะครับถ้าหากว่าคนกัมพูชาแล้วก็คนไทยหมายถึงว่าผู้มีอำนาจหรือผู้มี อำนาจทางการเมืองหรือผู้คุมนโยบายเนี่ยมานั่งคิดดูว่าดูตัวอย่างหาหนังสือมาอ่านก็ได้นะครับที่จริงต้องหาหนังสือมาอ่านนะไม่งั้นมันจะไม่ได้ละเอียดเท่ากับ หนังสือเขียนไว้หนังสือชื่อ India Bangladesh Border Disputes โอ้โหหนังสือเล่มนี้ก็คืองานวิจัยโดยละเอียดของอมิตรันจัน อินเดียบังคลาเทศ Border Dispute History and Post แอล บี เอ Dynamics นะ แอล บี เอ ก็ก็ย่อมาจากเอ่อ เอ่อ The Land Boundary Agreement นะ คือความตกลงเรื่องพรมแดนทางบกของอินเดียอันนี้เป็นหนังสือเล่มหลักถ้าเกิดว่าใครสนใจวิจัยไปค้นแล้วหาซื้อเอาได้ตามใจชอบนะครับผมเอาง่ายๆก็คือท่านผู้ฟังสามารถค้นจาก เอ ไอ ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับหรือว่า Wikipedia นะส่วนผมก็จะมีหนังสือเล่มโน้นเล่มนี้มาปะปะปนๆกันแล้วก็ค้นให้มันทันสมัยเพื่อ รวมๆกันเพราะเราเวลาเราไปค้น ไอ้ Google เอ่อ Gemini นะ Google Gemini นี่นิสัยดีนะครับ เอ ไอ นิสัยดีก็จะบอกว่าระวังผิดนะนะครับ ตรวจอีกด้วยไอ้ยูเอามาให้ให้คนถามเราแล้วเราก็ตอบแต่มันก็อาจจะมีความผิดพลาดนะนิสัยดีครับแล้วก็จะอ้างออกมาจากที่ไหนที่ไหนอันนี้ดีถือเป็นวิชาการผมเลยคิดว่าผูกใจชอบ Google Gemini มากกว่าแต่โอเคผมยังมีหนังสือมีตำราเก่าๆแล้วก็อ้างอิงหนังสือเล่มนี้ซึ่งราคาแพงมากนะครับ ยังไม่ได้ซื้อแต่เปิดดูคร่าวๆในอินเทอร์เน็ตนะครับว่าจะซื้ออยู่โอ้โหแพงมากแล้วหาซื้อยากบางทีก็ ไม่มีขายนะครับเป็นหนังสือเก่าแหละอินเดียบังคลาเทศ Border Dispute ผลสรุปอย่างนี้นะครับก็คือดูบนจอแล้วกัน ปัญหาพรมแดนระหว่างอินเดียกับบังคลาเทศใช้เวลาสามร้อยสองปี คลี่คลายที่สุด ครั้งสุดท้าย ก็คือปี สองพันสิบห้า จบนะครับเกิดปัญหานี้มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม จบพอปี สองพันสิบห้า บวกลบคูณหารใช้เวลา สามร้อยสอง ปี แก้ปัญหาพรมแดนที่มีความยาว สี่พันเก้าสิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตร เรามีพรมแดนกับเขมรเนี่ยครับเอ่อก็เพียงแค่เอ่อสี่ร้อย แปดร้อยกิโลเมตรแบ่งเป็นสองครึ่งแล้วกันประมาณเจ็ดร้อยกว่าเกือบแปดร้อยกิโลเมตรของเขาเนี่ย สี่พันเก้าสิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตร เรื่องมันเกิดตั้งแต่สมัยโบราณ ในคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม มหาราชาแห่งแคว้นคุชบิฮา กับอาณาจักรโมกุล มีปัญหาพรมแดนระหว่างกัน ก็เลยมีสนธิสัญญามหาราชา of กุชบาฮากับ มุกเกา Empire แล้วพูดเป็นแบบไทยๆก็จะเป็น เป็นอาณาจักรโมกุล ออกเสียงแบบ อินเดียเขาเรียกมุกัล ก็ทำสัญญากัน อธิบายคร่าวๆคือว่าอินเดียสมัยชมพูทวีปโบราณเนี่ยมันไม่ได้มีประเทศอินเดียมันแบ่งเป็นแคว้นมหาราชาต่างๆมากมาย นะแคว้นมหาราชาแล้วบางแคว้นก็ไม่ใช่ของมหาราชาที่เป็นฮินดูก็เป็นแคว้นของพวก โมกุล อิสลามอิทธิพลอิสลามที่เข้ามาในอินเดียตอนหลังนะครับก็ได้มาครอบครองอินแดนเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็มีสถาปัตยกรรมศิลปะนะ ทัชมาฮาแล้วก็สุเหร่ามัสยิดอะไรต่างๆมันอินเดียก็จะเต็มไปด้วยอิทธิพลอิสลาม พื้นฐานก็จะเป็นอินเดียแท้ๆแต่โบราณก็ปกครองเป็นแคว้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 นไม่ไม่ได้มีพรมแดนอะไรชัดเจนนะครับต่างคนต่างก็อยู่กันเป็นแคว้นไปตั้งแต่เหนือจดใต้มีประมาณห้าหกร้อยเจ็ดร้อยแคว้นรวมทั้งเนปาลภูฏานสิกขิมอะไรพวกนี้ด้วยเรียกว่าแคว้นหมดนะครับ ไม่ใช่อินเดียจนกระทั่งอังกฤษเข้ามาปกครองอินเดียคือเข้าเข้ามาปกครองหลายแคว้นแล้วก็รวมเรียกว่าอินเดียหลายแคว้นก็ไม่ได้อยู่ภายใต้ปกครองของอังกฤษภาพรวมก็จะเป็นอย่างนั้นตอนนี้ในปีหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสามเนี่ยมหาราชาแห่งแคว้นกุชบิฮา ก็ทำความตกลงกับ ราชวงศ์โมกุลหรือว่าอาณาจักรโมกุลในเรื่องพรมแดนที่ติดกันนั่นคือปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม ซึ่งต่อมาก็จะเป็นอินเดียกับบังคลาเทศนั่นแหละนะครับ การเวลาผ่านไป นะในศตวรรษที่สิบเจ็ด ที่พูดนี่ก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามศตวรรษที่สิบแปดต้นศตวรรษที่สิบแปดแต่ว่าตั้งแต่ศตวรรษที่สิบเจ็ดเนี่ยอังกฤษเข้ามาล่าอาณานิคมมาค้าขายมายึดอำนาจมาแผ่อาณานิคมพร้อมๆหรือตามหลังโปรตุเกสมาต้อยๆมานะไม่นานนักนะครับ เพราะฉะนั้นอังกฤษก็ครอบครองดินแดน เมื่อมีปัญหาว่าดินแดนนี้เป็นของใครอังกฤษรวบไปหมดนะครับมันก็มีหลายแคว้นมีประมาณ สาม สี่ อาจจะถึงห้าร้อยแคว้นที่เล็กๆน้อยๆที่อยู่ภายใต้การปกครองของอาณานิคมอังกฤษหรือ British India การเวลาผ่านไป <laughs> ถ้าเล่าเรื่องยาวให้สั้นก็คือว่าอังกฤษก็ปกครองมาผ่านสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองปกครองพม่าปกครองอินเดียเรียกรวมกันว่า British India นอกเหนือจากที่มาปกครองมาลายูเป็น มาลายาแล้วก็สิงคโปร์ตอนหลังมารวมประเทศกันเป็นมาเลเซียตอนได้รับเอกราชนั่นก็ว่ากันไปนะครับปีนังจอร์จทาวน์พวกนี้ก็เป็นของอังกฤษนั่นคือยุคอาณานิคมใช่ไหม อ่ามันก็จึงชื่อจอร์จทาวน์ครับทั้งๆที่อยู่ปีนัง <laughs> นะครับอพออินเดียได้รับการปลดปล่อยจากอังกฤษให้เป็นเอกราชอย่างฉับพลัน เพราะมันสงครามโลกครั้งที่สองอังกฤษก็ไม่ไหวเหนื่อยหมดสตังค์ไม่มีแรงต้องหาทางเอาอกเอาใจอาณานิคมที่ตัวเองเผาผลาญปล้นสะดมเข้าไปเยอะนะครับอ้าวเป็นเอกราชมาช่วยกันรบหน่อยนะนะอันอินเดียก็ได้เอกราชอย่างฉับพลันครับ ตอนได้รับเอกราชเนี่ย เซอร์แรดคลิฟ เป็นผู้ปักปันพรมแดน ทำเส้นทำแผนที่โดยพลการ แล้วก็บอกเอางี้แล้วกันนะครับตรงนี้เราเรียกว่าอินเดียนะปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับปีที่อินเดียได้รับเอกราช หรือปากีสถานบังคลาเทศได้รับเอกราชแต่ยังไม่มีประเทศบังคลาเทศมันก็จะแยก partition of India คือแบ่งประเทศอินเดียเป็นอินเดียกับปากีสถานเมื่อให้เอกราชกันปากีสถานก็แยกเป็นประเทศตามที่เราเห็นแผนที่ในปัจจุบันกับบังคลาเทศสมัยก่อนเรียกว่าปากีสถานตะวันออก partition คือแบ่งอินเดียกับปากีสถานนะฮะนั้นอินเดียก็ อินเดียก็อยู่ตรงกลางนะฮะ ซ้ายมือเป็นปากีสถานตะวันตกขวามือที่ปัจจุบันเรียกว่าบังคลาเทศคือปากีสถานตะวันออกในช่วงได้รับเอกราชแกก็ระวาดเส้นอย่างนั้นนะครับพวกเนปาลภูฏานสิกขิมก็เป็นแคว้นอิสระ นะก็ได้เป็นประเทศกันนอกนั้นก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของประเทศอินเดียเป็นรัฐไปหมด เอ่อพอเป็นอย่างนั้นแล้วนะครับการวาดแผนที่ของเซอร์แรดคลิฟนี่แหละครับคือตัวปัญหาก็เหมือนฝรั่งเศสทำแผนที่หนึ่งต่อสองแสนมาใช้กับเขมรไทยก็ตัวปัญหานะสารพัดปัญหาเกิดจากเจ้าอาณานิคม มันปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็เกิดปัญหาอย่างที่ว่าเพราะว่าเมื่อได้รับเอกราชกันมาแล้วก็ทะเลาะกัน ทะเลาะกันไปเรื่อยว่าเอายังไงดีบังคลาเทศคือตอนหลังหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบบังคลาเทศรบกับหมายถึงว่าปากีสถานตะวันออกรบกับปากีสถานตะวันตกจนตะวันออกชนะตะวันออกก็เปลี่ยนเป็นชื่อประเทศเบงกอลหรือบังกลาเทศหรือบังคลาเทศนั่นเอง ผ่านมาถึงปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่นะ ก็ปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ คือมันมีหลังจากสงครามนั้นแล้วมาเนี่ยนะครับ ก็เกิดประเทศบังคลาเทศบังคลาเทศก็เลย เจรจาทะเลาะขัดแย้งแต่ไม่รบกันนะครับกับอินเดียตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ก็เกิดความตกลง แอล บี เอ หรือ Land Boundary Agreement ก็ตกลงกันว่าเออเราไม่ทะเลาะเราไม่รบกันนะเราเจรจาเรามาชี้ซิว่า แผ่นดินผืนนี้ตรงนี้มันมีเยอะแยะไปหมดเป็นของใครแล้วค่อยวาดแผนที่กันใหม่นะครับ มันมีพื้นที่ ทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสองผืน ผืนที่หรือผืนดินหรือแผ่นดินที่มันแยกเป็นส่วนๆส่วนเขาเรียก enclave นะครับ ว่ามันเป็นของใครกันแน่อันนู้นเป็นของบังกลาเทศเป็นของเอ่ออินเดียก็ก็ถกเถียงกันไปเรื่อยเป็นเวลายาวนานความตกลง Land Boundary Agreement หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ก็ต่อเนื่องไปเป็นว่าเอาละใกล้จะเคลียร์แล้ว <laughs> ผ่านมาถึงปี สองพันสิบเอ็ด ข้ามมาเลยนะครับท่านเห็นว่าใช้เวลายาวนานมากในการเจรจาเพราะฉะนั้นอย่าอย่าเหนื่อยหน่ายถ้าเราจะเจรจาแล้วยาวไม่จบนะรุ่นนี้ไม่จบรุ่นหน้าจบได้เขาใช้เวลาสามร้อยสองปีนะครับ สองพันสิบเอ็ด ก็ทำความตกลงระหว่างบังคลาเทศกับอินเดียอีกครั้งหนึ่งให้มันสอดคล้องกับความตกลง Land Boundary Agreement คราวนี้เขาเรียกว่าพิธีสารภาษาฝรั่งเรียกว่า Protocol คือพิธีสาร สองพันสิบเอ็ด นะระหว่างอินเดียกับบังคลาเทศเพื่อไปเสริม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ Agreement นะครับคือความตกลง หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ แอล บี เอ หรือ Land Boundary Agreement ก็กระชับขึ้นละเอียดมากขึ้นคุยกันต่อไม่ยิงกันนะครับ อีกสี่ปีถัดไปเขาบอกว่าทั้งสองฝ่ายตกลงกันแล้วแต่มันทำไม่ได้เพราะว่ามันขัดรัฐธรรมนูญอินเดียบอกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวฉันจะแก้รัฐธรรมนูญให้ท่าน สภาก็เลยแก้รัฐธรรมนูญ เป็น มาตราแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตราที่หนึ่งร้อยก็เรียกว่า one hundredth Amendment to the Indian Constitution นักเรียนนักศึกษาหรืออาจารย์ที่สนใจเรื่องอินเดียก็จะรู้เลยว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตราที่หนึ่งร้อยเนี่ยครับปี สองพันสิบห้า เป็นการแก้ไขให้บังคลาเทศ แก้ไขรัฐธรรมนูญอินเดียนะครับให้กับบังคลาเทศจะได้ดินแดนที่ตกลงกันเอาไป แล้วก็มอบดินแดนที่ควรจะของอินเดียคืนมาจบครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามถึงสองพันสิบห้า เรื่องก็จบลง ใช้เวลา สามร้อยสอง ปี พรมแดน สี่พันเก้าร้อยหก สี่พันเก้าสิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตรเคลียร์จนไม่รบกันต่อไป ท่านท่านดูนะเขาก็ไปปักหลักผมก็เอาภาพมาจากอันนี้ยืมภาพมาจากวิกิพีเดียนะครับ เห็นไหมหลักเขตนะทางซ้ายมือ ไอ เอ็น ดี นั่นอินเดีย นะทางขวามือภาษาเบงกอลเห็นชัดๆว่าบังกลานะเราเดาได้นะครับบอใบไม้อยู่บอใบไม้กอไก่หรือคอควายอะไรอยู่ตรงกลางแหละครับแล้วก็อันนี้พูดแบบอักษรไทยนะครับอันนี้เป็นอักษรอักษรเบงกอลแล้วก็รอเรือสระอาอยู่ทางขวานะผมอ่านภาษาเบงกอลไม่ได้ละหาภาษาฮินดีพอได้นิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยเดียวนะลืมไปหมดแล้วโอเคครับตอนนี้ก็ พรมแดนเนี้ยพอวาดแผนที่พรมแดนแลกเปลี่ยนกันเสร็จเนี่ยก็จะมีภาพที่สวยๆให้เห็นภาพนี้เขาเรียกว่า บ้านหลังสุดท้ายของบังคลาเทศมันอยู่ติดพรมแดนพอดีฝั่งข้างหน้าทุ่งนาก็เป็นของอินเดียนะครับแล้วภูเขาแนวเขาข้างล่างเนี่ยฝั่งนี้บังคลาเทศฝั่งโน้น เป็น เป็น อินเดียนะแล้วก็มีป้ายโค้งบอกว่าอินเดียบังคลาเทศ Friendship Gate ประตูแห่งมิตรภาพเดินมาเลยพี่นะครับเดินตามสบายนะครับมีโค้งให้บอกไอ้ตรงนี้อินเดียตรงนี้ คือไม่ต้องมีรั้วลวดหนามที่เป็นรั้วก็มีนะครับ และที่ที่เป็นแค่นี้ครับท่านดูภาพอันนี้ภาพจากวิกิพีเดียนะครับทหารฝ่ายอินเดียก็อยู่ฟากหนึ่งนะทางซ้ายมือนะก็มีหญ้าขึ้นหน่อย <laughs> ฝั่งนี้ก็เป็นเหมือนกับ ลาดยางเล็กๆน้อยๆนะทหารบังคลาเทศถือร่มยืนอยู่สองคนยืนคุยกันหาจะปฏิคุยกันประมาณนั้นนะหรือไม่ก็ขอกินชากันสักพักหนึ่งนะครับ ถ้าเดินจากทางมันเหมือนเหมือนกับมีเส้นพรมแดนใช่ไหม ให้เห็นชัดเจนว่าฝ่ายขวานี่เกลี้ยงบังคลาเทศฝ่ายซ้ายมีหญ้าหน่อย ไม่ทะเลาะกันนะอันนี้เป็นภาพที่น่ารักที่ผมไปเห็นแล้วโอเคที่เขาทำไร่ทำนากันที่เห็นไกลๆก็อ้าวทำรั้วซะหน่อยฝั่งนี้บังคลาเทศฝั่งโน้นอินเดียประมาณนี้แล้วถ้ามันเป็นทางแยกก็มีถนนรถทหารมาดูนิดหน่อยไม่ยิงกันครับ เขาทำยังไงครับพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย ที่แลกเปลี่ยนพรมแดนกันเนี่ยพรมแดน สี่พัน เก้าสิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับพื้นที่ที่เป็นปัญหาหนึ่งร้อยหกสิบสองแผ่นดินหรือแผ่น หรือจะเรียกว่าเป็นพื้นที่แล้วกันมันเป็นพื้นที่พื้นที่สิบไร่ห้าสิบไร่ร้อยไร่พันไร่อะไรก็แล้วแต่มันแบ่งออกเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบหกแปลงว่างั้นเถอะ มันอยู่กระจัดกระจายฝั่งโน้นบ้างฝั่งนี้บ้างเขาก็เลยตกลงกันว่างั้นเราก็แลกกันแล้วกันไอ้ฝั่งโน้นที่ว่าอยู่เป็นของบังคลาเทศที่จริงเป็นของเราเอามาให้เรานะแล้วบังคลาเทศบอกเฮ้ยอยู่อินเดียเอาของเราไปอยู่ตรงโน้นเอามาคืนเขาเรียกว่า land swap แล้วกันนะครับตอนผมค้นเอ่อ เอ ไอ เอ๊ะจะค้นรายละเอียดใช้คำว่า swap ผมก็เดา swap ก็แปลว่าแลกๆกันนะครับผมมีข้อมูลพื้นฐานอยู่ในหัวใจอยู่แล้วต้องการรายละเอียดจาก เอ ไอ Google Gemini เพื่อให้มันยืนยันความจริงแล้ว Google Gemini บอกให้ยูระวังไอผิดนะผมก็ไปค้นต่อเพื่อให้ท่านผู้ฟังสบายใจว่าผมพยายามที่สุดที่จะเอาข้อมูลที่ใกล้เคียงความจริงผิดน้อยที่สุดนะเพราะมันความจำบ้างหนังสือที่เราอ่านบ้างวิกิพีเดียบ้าง เอ ไอ บ้าง เอ ไอ ผมยึด Google Gemini เจ้าเดียวละนะในขณะนี้คิดว่าดีกว่าเพื่อนนะครับภาษาเขาก็ดีนะแล้วเขาก็ถ่อมตัวเขากลัวเขาผิดบอกให้ผมไปค้นเพิ่มนะผมก็พอใจเขาเคารพผมในฐานะเป็นมนุษย์ก็มีการแลกเปลี่ยนพื้นที่ทั้งหมดนะครับท่านผู้ฟังครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ผืน ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบ เอเคอร์คูณได้สองไร่ครึ่งคูณเข้าไปนะครับ ให้กับบังคลาเทศบังคลาเทศก็ได้แผ่นดินอินเดียไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบ เอเคอร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด พื้นที่ตามกระจายตามที่ต่างๆแล้วก็ห้าสิบเอ็ดผืนบังคลาเทศยื่นคืนให้กับอินเดียเป็นของอินเดียไป เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบ เอเคอร์ แล้วชาวบ้านว่าไงครับประชาชนที่อยู่ติดแผ่นดินที่เคยเป็นของบังคลาเทศแล้วก็ส่ง มอบให้กับอินเดียไป เพราะเคลียร์กันแล้วว่า อันนี้ไม่ใช่บังคลาเทศเป็นอินเดียประชาชนที่อยู่ติดแผ่นดินเดิมเป็นชาวบังคลาเทศปัจจุบันก็กลายเป็นชาวอินเดียถ้าไม่ย้ายที่กลับเข้าบังคลาเทศคือถ้าจะอยู่ติดที่เดิมเขายกให้ใครอยู่ก็เปลี่ยนสัญชาติได้เลยชาวบังคลาเทศก็กลายเป็นชาวอินเดียในพื้นที่ที่บังคลาเทศมอบให้กับอินเดีย ชาวอินเดียก็กลายเป็นชาวบังคลาเทศเขาจะให้สัญชาติทันทีอัตโนมัติเมื่อพื้นที่อินเดียถูกส่งมอบให้กับบังคลาเทศ ประชาชนเปลี่ยนสัญชาติเฉยเลยนะครับแต่ประชาชนรักบังคลาเทศไม่อยากเป็นคนบังคลาเทศเออไม่อยากเป็นคนอินเดีย บังคลาเทศก็ให้อพยพคนกลับและทรัพย์สินกลับแผ่นดินยกให้อินเดียไปแล้วก็หาที่ให้ใหม่ให้อยู่กับประชาชนชาวบังคลาเทศที่รักสัญชาติบังคลาเทศ รักแผ่นดินก็จริงอยู่แต่แผ่นดินมันเป็นของอินเดียไปเรียบร้อยแล้ว เอาไปรบกันรัฐบาลบังคลาเทศหาแผ่นดินใหม่ ที่ไร่นาใหม่ให้กับชาวบังคลาเทศที่อยาก เป็นคนบังคลาเทศหาที่ใหม่ให้แต่หยุดติดดินเดิมไม่ได้เพราะยกให้อินเดียไปแล้ว นั้นประชาชนก็สามารถเลือกสัญชาติได้ตามใจชอบส่วนใหญ่นะครับถ้าไปดูตัวเลขส่วนใหญ่ประชาชนทั้งสองฝ่ายบอกขออยู่ที่เดิมจะเป็นคนชาติใดก็ไม่ว่ากันก็อยู่ที่เดิมมันกลายเป็นอินเดียก็ขอเป็นคนอินเดียเพราะว่ามันเดินไปมาหาสู่กันได้อยู่ที่เดิมเป็นคนบังคลาเทศก็เป็นคนบังคลาเทศเออเขาก็อยู่อย่างมีความสุขนะครับ ประเด็นสุดท้ายก็คือว่าเขาแลกความเป็นผู้มีอำนาจครอบครองบริหารจัดการพื้นที่ ทั้งหมดที่มีหนึ่งร้อยสิบเอ็ดผืน ที่ยกไปให้บังคลาเทศกับห้าสิบเอ็ดผืนให้กับอินเดียนะครับก็คือหนึ่งร้อยหกสิบสอง แผ่นดินเนี่ย การบริหารจัดการแต่เดิมใครบริหารอยู่แล้วบังเอิญมันตกไปเป็นของอีกฝ่ายหนึ่งก็ถอนตัวกลับอบตอบจหมู่บ้านผู้ว่าอะไรก็แล้วแต่เทศบาลเองก็กลับบ้านตัวเองให้ฝ่ายหนึ่งก็เข้ามาบริหารจัดการต่ออันนี้ก็แล้วก็ทรัพย์สินครอบครองก็โยกย้ายกันไปอันนี้ก็เรียกว่า แลกเปลี่ยน อำนาจและก็ทรัพย์สินเดิมที่มีอยู่ในพื้นที่บริหารของอบตอบจผมใช้คำว่าอบตอบจเพื่อความสะดวกในการพูดให้เข้าใจง่ายๆเขาไม่ได้เรียกอบตอบจเขาจะเรียกปัญจยาติราชมั่ง นะประมาณนั้นสรุปก็คือว่า นี่ไงครับคือสันติภาพอันงดงาม ระหว่างประเทศที่คุยกัน สามร้อยสองปีเพราะฉะนั้นประเทศไทยกับเขมรคุยกันไปครับผมให้เวลาสามร้อยปีเท่ากันนะครับ นะหรืออาจจะน้อยกว่าเอาร้อยปีแล้วกันนะครับแต่ว่าปีนี้ไม่จบหรอกนะครับปีหน้าก็ไม่จบยี่สิบปีก็ไม่จบ หวังว่าจะไม่รบกันหวังจะคุยกันไปเรื่อยๆแล้วก็ให้ปลอดผู้คนในแผ่นดินที่ถกเถียงกันเท่านั้นเอง เอาละครับหมดเวลา สำหรับรายการโลกยามเช้าในเช้าวันนี้จากอสมท เก้าสิบหกจุดห้า รายงานจากปากเกร็ดนนทบุรีนะครับพรุ่งนี้จะกลับปากช่องแล้วคุยจากปากช่องอีกสักสองวันแล้วค่อยกลับมากรุงเทพอีกทีสวัสดีโชคดีทุกท่านครับ